ล่าสุดนะครับได้มีการเปิดเผยว่าองค์การยูเนสโกได้ประกาศให้อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีโดยเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 46 ณ กรุงนิวเดลีประเทศอินเดียโดยเป็นแหล่งมรดกโลกลำดับที่ 8 และเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมแหล่งที่ 5 ของประเทศไทยครับ อีกทั้งยังเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่ 2 ของจังหวัดอุดรธานีหลังจากที่ประเทศไทยรอคอยมานานกว่า 20 ปีจากการสำรวจทางโบราณคดีที่ผ่านมาพบว่าภูพระบาทแห่งนี้ปรากฏร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์มีมาตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์กำหนดอายุราว 2,500 ถึง 3,000 ปีมาแล้วดังตัวอย่างการค้นพบภาพสีที่มีมากกว่า 5 สีแห่งบนภูเขาลูกนี้ นอกจากนี้แล้วนะครับที่ภูพระบาทแห่งนี้ยังมีเพิงหินขนาดเล็กที่มีใบเสมาปักล้อมรอบทั้ง 8 ทิศจึงเป็นศาสนสถานในศาสนาพุทธมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 16 หรือมากกว่าพันปีมาแล้วสำหรับผู้คนสมัยทวารวดีล้านช้างและรัตนโกสินทร์ถือเป็นแหล่งวัฒนธรรมสีมาซึ่งหาได้ยากและมีความสมบูรณ์ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทหากนำมาเปรียบเทียบกับวัดอังกอร์ของกัมพูชาแล้ว อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจะมีอายุมากกว่าวัดอังกอร์ของกัมพูชาถึง 3 เท่าครับซึ่งวัดอังกอร์ของกัมพูชานั้นมีอายุประมาณ 900 ปีครับและวัดอังกอร์ของกัมพูชายังมีความเสี่ยงในการปลดออกจากมรดกโลกปัจจุบันวัดอังกอร์แห่งนี้ได้ถูกทำลายลงและไม่อยู่ตามเงื่อนไขขององค์การยูเนสโกเนื่องจากประเทศกัมพูชาและประชาชนชาวกัมพูชาได้ทำลายสถานโบราณดังกล่าวด้วยการลบและการแกะสลักเพิ่มเติมข้อความใหม่ลงในกำแพงโดยไม่ได้ปรับปรุงเพื่อการบูรณะครับอาทิเช่นมีการแกะสลักกล้องส่องดูดาวจักรยานไดโนเสาร์หรือแม้กระทั่งสิงโตส่วนของคำจารึกสยามหรือคำว่าเสียมกุกซึ่งหมายถึงกองทัพสยามก็ถูกลบออกนะครับเพราะกลัวคนรู้ว่าเคยเป็นทาสของสยามการกระทำดังกล่าวส่งผลต่อโบราณสถานที่มีอายุเกือบถึงพันปีได้ถูกทำลายลงไปด้วยฝีมือชาวกัมพูชาเองจึงมีความเสี่ยงต่อการถูกปลดออกจากมรดกโลกมรดกโลกของไทยนั้นมีทั้งหมด 8 แหล่งซึ่งมากกว่ากัมพูชาถึง 2 เท่าครับโดยมรดกโลกของไทยได้แก่ 1. นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา 2. เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร 3. เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง 4. แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง 5. กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ 6. กลุ่มป่าแก่งกระจาน 7. เมืองโบราณศรีเทพ และ 8. อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทครับ ส่วนมรดกโลกของกัมพูชาได้แก่ 1. วัดอังกอร์หรือนครวัด 2. ปราสาทพระวิหาร 3. เขตปราสาทสมโบไพรกรุก และ 4. เกาะแก เรามาส่องคอมเมนต์กัมพูชากันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรหลังจากอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยมีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับโดยบอกว่าประเทศไทยนี่แหละครับหลักฐานตรงๆไทยมีข้อเท็จจริงและหลักฐานรอบด้านไม่ได้เน้นหลักฐานจากกำแพงบางคนก็บอกว่านครวัดนั้นมีอายุเพียง900ปีแต่ชาวกัมพูชาคุยเก่าแก่เหมือนมีอายุมากกว่า 9,000 ปีอุทยานแห่งชาติภูพระบาทของไทยมีอายุมากกว่า 3,000 ปีชาวกัมพูชายังจะกล้ามาเคลมเพราะฉะนั้นการที่ชาวกัมพูชามาเคลมว่าเป็นเจ้าจักรวาลหรือเป็นคนคิดค้นระบบกาแล็กซี่มันคงผิดหรือมั่วไปแล้วสินะอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าแบบนี้แหละก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่าเขมรเป็นทาสของสยามมาก่อนบางก็ว่าเจ้าของแผ่นดินที่เก่าแก่กว่าเขมรก็คือสยามนั่นเองความคิดเห็นถัดมาเป็นของชาวกัมพูชาครับโดยบอกว่าชาวกัมพูชาโปรดระวังพวกมันจะเอาของของเราไปหมดคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวไทยโดยได้ตอบกลับว่าคุณไปศึกษาประวัติศาสตร์ให้ดีๆก่อนจะได้หายโง่สักทีกัมพูชาพยายามจะเอาของไทยทุกอย่างกัมพูชาคือหัวขโมยตัวยงคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าภูพระบาทมีอายุมากกว่า 3,000 ปีแล้วอังกอร์วัดเขาจะว่ายังไงคอมเมนต์คนไทยคนต่อมาก็มาได้ตอบกลับโดยบอกว่าเขมรก็จะบอกว่าเป็นของเขมรเหมือนเดิมนั่นแหละต่อให้มีอายุมากถึง 3,000 ปีพี่แกก็เคลมได้สบายคอมเมนต์ต่อมาได้มาคอมเมนต์บอกว่ารอแป๊บเสียมเดี๋ยวหมิ่นไปแก้วิกิพีเดียแป๊บเดียวคราวนี้ภูพระบาทก็ได้เป็นของเขมรแล้วคนไทยคนต่อมาก็มาได้ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าหมินต้องตามไปแก้ในยูเนสโกด้วยนะจ๊ะไม่ใช่แก้ง่ายๆแบบในวิกิพีเดียคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าแย่จังขนาดเทียนพรรษาตอนนี้แกะยังไม่เสร็จเลยรอก่อนตอนนี้เหม็นกำลังทำอยู่เดี๋ยวทำไม่ทันคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบรรพบุรุษของไทยก็อยู่แถวนี้มานานแล้วแล้วก็เริ่มมีชนชาติอื่นทยอยเข้ามาผสมกันจนเป็นชาติไทยในปัจจุบันเขมรนี่ก็ชอบยัดเยียดเหลือเกินว่าเรามาจากเมืองจีนอย่างเดียวคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าภูพระบาทประวัติศาสตร์กว่า 3,000 ปีเป็นพ่อของทุกสถาบันเก่าแก่กว่าศรีเทพและนครวัดอีกมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับโดยเขาได้บอกว่ายืนยันอีกครั้งว่าไทยอยู่ตรงนี้มานานแล้วและมีวัฒนธรรมก่อนทาสเขมรจะโดนเกณฑ์มาเป็นแรงงานจากเกาะชวาหลายพันปี ไทยควรเตรียมขึ้นทะเบียนชุดไทยมวยไทยกับองค์การยูเนสโกก่อนที่เขมรจะมาเคลมของเราไปก่อนจบคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและพบกันในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ